ว สวนดอกบานชื่นยามค่ำคืนนะ สวยงามมากๆเลยนะ แต่ละดอกดูสดใสมากๆนะ วันนี้น้าเล็กพามาชม ดอกไม้ยามค่ำคืนอีกคราหนึ่ง ไม่ได้ชมเป็นดอกนะชมเป็นสวนเลย ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้ น้าเล็กพามาชม สวนดอกไม้ยามค่ำคืนนะ ฟังเสียงธรรมชาติด้วยเห็นไหม บรรยากาศยามค่ำคืนเนี่ยโอ้ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง ดู ดอกอันนี้เป็นดอกบานชื่นนะ มีหลากหลายสีสวยงามจริง นี่ เป็นทุ่งเป็นดงเลย อันนี้เป็นความสวยงามยามค่ำคืนนะที่บริเวณแฟลต6ของเรานะ นี่ เราดูฮะมี ดอกสีชมพูนะ ดอกสีส้มก็มี ดอกก็มีทั้งดอก บานเต็มที่ ดอกกำลังตูมๆนะ ดอก แก่แล้วก็มีนะ โรยแล้วก็มี นี่ มันสวยงามกันสุดๆเลย หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะยามค่ำคืนว่าดอกไม้ที่เราปลูกเนี่ยมันสวยขนาดไหน ดูเฉพาะดอกก็ยังโอเคอันนี้ดูเป็นสวนเป็นดงเลยฮะนะ สวยจริงๆ เห็นพื้นสีเขียวฮะ ของดอกไม้ ชมแล้วเพลินจริงๆฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็ พามาชมก่อนที่จะนอนนะ ก็ได้ชมดอกไม้สวยๆแล้วก็นอนหลับกันสบายๆ นะผ่อนคลายกัน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ